ทีนี้การงัดยางนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ครับผมก็
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ง่ายๆเลย หาอะไรมาลองนะครับผมผมจะ ใช้กระป๋องแป้งนะเก่าๆ
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
นี่ครับผมประมาณนี้ ก็ ถอดออกหลุดออกมาแล้วนะ ฮะข้างหนึ่ง
Keep my
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติวยามเย็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็มีน้องคนนึงขอเข้ามานะเป็นน้องโอ๊ตงายสายบันเทิงนะครับผมนะก็ เป็นเพื่อนในเฟซผมนะก็ได้ขอเข้ามานะครับผมว่า ให้สอนถอดเปลี่ยนล้อนะประแจที่ใช้นะครับผมจะเป็นเบอร์สิบสี่นะฮะนี่เลยเบอร์สิบสี่ข้างซ้ายนะนี่นะครับผมเป็นเบอร์สิบเก้านะครับเห็นไหม ก็มาเลยครับผมข้างนี้ เออพอดีเป๊ะนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาถอดไอ้แกนล้อกันก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะดึงล้อออกมานะใส่เข้าไปเลยครับปึ๊บนี่แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็หมุนข้างนี้นะครับ หมุนไปทางซ้ายนะ ก็คือแบบหันไปทางนี้นะแล้วหมุนมาทางเนี้ยซ้ายนะ ก็น่าจะรู้อยู่นะครับผมการถอดน็อตอ่ะโคตรแน่น นี่ครับผมแกนล้อ ก็เก็บไว้นะเพื่อเดี๋ยวชิ้นเล็กชิ้นน้อยหายนะครับห่างบงห่างปลา อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็ ค่อยๆขยับออกมา นี่มันจะมีน็อต เฮ้ยไม่ใช่น็อตดิเขาเรียกว่าอะไรตรงรองรองตรงเนี้ย น่าจะบูทเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ มันรองตรงนี้นะไว้นะครับผมแล้วก็ดึงไอ้นี่ออกนะเป็นตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บ ก็ให้เราให้เรานะทำการดึงไอ้ตัวโซ่ออกมา การสเตอร์นะ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับผม เอาวางไว้อย่าให้มันลงดินนะ วางไว้ก่อนนะครับผมแล้วอีกอันหนึงจะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าเบรกนะฮะแต่ของผมมันเป็นร้อยยี่สิบห้าก็คือมันจะล็อกกระดุม ถ้าใครที่มันเป็นร้อยสิบหรือว่า เอ่อพวกร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่นะมันจะ แบบว่ามันจะมีล็อก ยังไงเดี๋ยวก่อน แบบว่ามันจะล็อกตรงเนี้ยปึ๊บก็แถวๆเนี้ยมั้ง มันจะเป็นก้านๆนะแต่ของผมมันไม่มีนะมันล็อกกับ ของผมเนี่ยตรงเนี้ยมันล็อกกับ อาร์มนะเนี่ยตรงเนี้ย เออร้อยยี่สิบห้าตัวนี้มันล็อกกับอาร์มถอดยากนิดนึง ก็เสร็จแล้วครับผมดึงล้อออกมา แค่นี้ฮะ แต่ถ้าเพื่อนจะทำนะตั้งขาตั้งคู่ก่อนนะครับผมไม่งั้น ไม่งั้นออกไม่ได้นะเออแล้วก็ห่างปลาอีกอันหนึ่งนะเก็บเอาไว้ก่อนแค่นี้นะทีนี้การงัดยางนะครับผมก็ ง่ายๆเลย หาอะไรมาลองนะครับผมผมจะใช้กระป๋องแป้งนะเก่าๆหรือว่ากระป๋องน้ำมันก็ได้ พวกขวดขวดน้ำมันนะครับได้เหมือนกัน คือมันหนามากไง ผมจะลองสองชิ้นเลย เพราะว่าการมันโดนขอบล้อนะ ขอบล้อเรามันแพงนะครับ นี่ผมสองชั้นเลยนะเห็นไหมปึ๊บ แล้วผมก็พับตามรอยมันปึ๊บ แล้วก็นี่เลยครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีคือเหล็กงัดยางนะ มีอย่างต่ำประมาณสองอันหรืออันเดียวถ้าใครมีอะไรมา มาแทงแทนได้นะเออ ก่อนที่เราจะถอดยางนะครับผมเราต้องถอดยางในออกก่อนนะก็คือตรงนี้นะลืมบอกไปนะฮะก็คือว่าผมว่าทำไมมันดึงไม่ออกนะก็คือ เราลืมถอดตัวนี้นะเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเป็นยางในนะ แล้วทีนี้เราก็งัดนะครับผม แต่ยางในผม มันเหมือนขาดในไปแล้วนะก็ไม่มีปัญหาดึงออกได้เลย แต่สำหรับเพื่อนๆน่าจะต้องถอดก่อนนะ มาเรามางัดกันต่อเลยนะครับ ยัดเข้าไปนะ ป้องกันยางป้องกันขอบล้อไปรอยแล้วก็ งัดออกมา ปึ๊บนี่ฮะ นี่ครับผมประมาณนี้ก็ ถอดออกหลุดออกมาแล้วนะฮะข้างหนึ่งนี่ หลุดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็อีกข้างหนึ่งครับดึงออก นี่ครับผมใส่ประมาณนี้ แล้วไอ้เหล็กอีกฝั่งหนึ่งมันจะมาจับตรงนี้นะ ดูนะเราจะงัดให้ดู นี่ก็เห็นไหม พอเหล็กฝั่งหนึ่งมาจับแบบนี้ก็คือเราลองไม่ให้มันโดนล้อนะครับ งัดปึ๊บ แล้วทีนี้ก็ดึงออกได้เลยนะ อืม ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็ทิ้งไปเลยนะมันเสียแล้วของผมก็คือ เหมือนใช้จนยางมันแตกเลยนะ แล้วผม burn เล่นอีก burn ยางเล่นอีกหมด ก็เราจะมาเปลี่ยนยางกันนะครับส่วนยางที่ผมจะใช้นะผมจะเป็นนี่เลย irc นะครับผมนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะลายไฟเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ถ้าเอ่อข้างหลังรกนี่ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมีพวกอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะในการทำคลิปเรานะ นี่ผมเป็นยางลายไฟนะครับหกสิบเก้าสิบนะ ก็ผมจะเปลี่ยนแนวคือเน้นเน้นใช้งานนิดนึงนะครับผม ตอนแรกข้างหลังเราอะใส่ไออันเก่านะผมใส่ห้าสิบทับร้อยนะรู้สึกว่า มันสวยจริงๆนะห้าสิบทับร้อยผมว่ามันสวยสุดแล้ว แต่ว่าในการรับน้ำหนักเนี่ย มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ เราจะใช้หกสิบทับเก้าสิบดีกว่านะ มันรับน้ำหนักได้เยอะกว่าแล้วเวลาห้าสิบทับร้อยยางรั่วนะโอ้โหบอกเลยเพื่อนๆ โคตรจะแย่นะครับเพราะว่า คือหนึ่งเลยก็คือหน้ายางมันเล็กนะก็ เวลาบดไปนะแล้วมันโดนพวกขอบล้อเนี่ยเห็นปะ อันนี้ผมเคยบดมานะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเน้นใช้งานนะ เราไม่ใช่สายประกวดนะครับผมแต่งสวยๆใช่ ผมไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มีรอยนิดหน่อยผมขับได้นะ ถ้าล้อมันไม่ มันไม่บิออกนะ นี่โคตรสวยนะครับ เป็นยางหกสิบทับเก้าสิบลายไฟนะ นี่ก็หกสิบทับเก้าสิบจะใหญ่กว่าห้าสิบทับร้อยนะครับผมนะ เรามาดูกัน เหมือนลายมันจะ เอ่อ ต่างกันนิดนึงนะ อันไหนลายไฟหรือสายฟ้าผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน แต่ผมเปลี่ยนแค่ยางหลังเพราะว่ายางหน้าดูดิ ยางหน้าแบบมันไม่ค่อยรับน้ำหนักไง ยางหลังนี้มันเน้นใช้งานนะครับ ก็จะเน้นหน่อย เน้นพวกเรื่องน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเก็บขยะทิ้งก่อน ก่อนที่เราจะใส่ยางในนะครับผม เราจะใช้ผ้าเทปดำนะ ก็เพื่อกันกันมันรั่วนะฮะ ผ้าเทปดำนะครับ มา ลองมันไว้ก่อนนะครับ เป็นน็อตซี่ลวดนะ เราจะกันด้วยผ้าเทปดำนะครับ กันมันรั่วนะอันนี้เป็นสูตรลับเลยนะฮะ ร้านบางร้านก็ใช้นะ บางร้านบางร้านก็ไม่ได้ลองก็มันจะรั่วอีกรอบนะครับ มันจะรั่วเร็ว รั่วง่าย คือมันกัดกันเองอะพอพันผ้าเทปดำเสร็จนะครับผม เราก็ใส่ยางนอกเข้าไปก่อนนะ แล้วค่อยใส่ยางใน เพราะว่าเดี๋ยวมันใส่ยากนะครับ โอเคผมตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ทีนี้ก็เอายางในมานะครับ ใส่เข้าไป อ่า พอเราใส่ยางในเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการกดให้มันเข้าล็อกนะ ยางในนะครับ เข้าร่องใน แล้วทีนี้เราก็จะกดยางนอกเข้าแล้วนะ ยางนอกอีกฝั่งหนึ่งนะ มากดกัน นี่ครับผมกดเข้าไปแล้ว กึ๊บ กึ๊บ ค่อยๆกดนะ ถ้ามันติดยางในให้ดึงยางในเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวรั่วนะครับ เดี๋ยวรั่วอ่า ตอนนี้ผมก็ใส่ยางนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มันยังไม่มีลมนะ ตอนนี้ก็ใช้การกระแทกนิดนึง ให้ยางในมันเข้าที่นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเติมลม ก่อนอื่นเราจะใส่ตัวเมียตัวนี้ก่อนนะ เพื่อให้การเติมลมมันไม่ยุบลงไปนะประมาณนี้ครับผม สู้ไปนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องแข็งมากแล้วอะกระแทก ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เอาล้อไปใส่เลย ก็ประกอบตามเดิมนะฮะ เราก็จะขันตัวนี้ก่อน จะได้ไม่ มันจะได้ไม่หล่นหายนะ ตัวเมีย อะไรก็ไม่รู้ ลองตรงนี้สเตอร์นะครับ เอาสเตอร์มา แล้วก็เอาสเตอร์ใส่เข้าไปนะครับ ยัดตรงนี้ นี่พอเราเอาสเตอร์ยัดเข้าไปในล้อแล้วก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็เอาไอ้ตัวรองตัวนี้มา กรึบตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อตบูทนะน็อตแกนล้อนะ พูดผิดพูดผิด ยัดเข้าไปนะ ยกล้อขึ้นใช้ขออนุญาตใช้เท้านะ อุ้ย ไอ้นี่หล่นอีกอะ ขออนุญาตใช้เท้ายกมากัน แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไปแกนล้อนะครับ ฟืบ ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยนะอ่า แล้วเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยังให้ไม่ยังให้ยังไม่ให้มันถึงฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ดัมตัวนี้ก่อนดัมเบรก เดี๋ยวผมจะใส่ดัมเบลก่อนนะ ตัวนี้ครับผมแล้วก็ยัดเข้าไป เห็นไหมดัมเบลผมใส่ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะใส่ดัมเบลก่อนนะระวังมันหนีบมือนะตัวนี้ หนีบโคตรแรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็เอาล้อมาใส่นะ ก่อนอื่นนะสำหรับ ร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับผมต้องใส่ฝั่งนี้ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะใส่ยากโคตรๆต้องใส่ดำก่อน เสร็จแล้วครับผมรีบเอาน็อตบูทเสียบเลยนะ คือ ร้อยยี่สิบห้า เอส เนี่ยเป็นอะไรที่ใส่ยากมากเลยนะ เพราะว่าตรง ดัมเบรกมันใส่ยากมากโคตรๆ โอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็ใส่ล้อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามา ใส่พวกชุดหางปลากันต่อ ดึงล้อออกมานะครับ หางปลามันจะอยู่เท่าเดิมนะ เราไม่ต้องมาปรับอะไรเลย นี่ครับผมหางปลาข้างนี้ใส่แล้ว แล้วก็ข้างนี้นะฮะ แทงน็อตให้มันทะลุก่อนนะครับ นี่น็อตทะลุแล้วก็ใส่หางปลาฝั่งนี้ ดึงให้มาให้มันตรงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนะ ทีนี้ก็ ใส่น็อต น็อตบูทล้อก็เสร็จแล้วนะ เฮ้ยน็อตแกนล้อนะ มาเสร็จแล้วใส่เบอร์สิบเก้า ข้างนี้ก็ใช้ตัวเดิมนะครับล็อกเอาไว้ มาเราจะมาขันน็อตกันนะครับ ปิดท้ายแล้ว
We rule the world, just you and I. Just let me down, we walk the line. But now nothing's gone wrong, I take a shot for you. Give me your love, give me
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ ใส่ล้อเสร็จเรียบร้อย หมุนลื่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์นะผมกด subscribe ด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ